ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fernlapass นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องสุ่มแล้วก็ซองสุ่มนะคะ จากร้านใน ไอ จี สามร้านด้วยกันนะคะ ก็มีพัสดุทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ แต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบไม่ได้สุ่ม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะได้มาคุ้มไหม ของที่เราจะสุ่มในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเขียนแล้วก็ของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนว่าเฟิร์นจะได้แบบคุ้มหรือเปล่านะคะ ก็ไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะเราสั่งมาทั้งหมดสองซองด้วยกันนะคะ จะเป็นซองสุ่มเนาะ อันนี้นะคะจากร้าน Sunday จุด Stationery นะคะ underscore ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ใต้ล่างนี้เลยเนาะ อันนี้นะคะมันจะมีหลายราคามาก เราก็จำไม่ได้ว่ามีราคาไหนบ้างนะคะ ทุกคนก็เปิดมานะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ดาวแถมให้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นซองละ ห้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะข้างในให้ดูกัน คือทุกคนถุงน่ารักมากเลย เป็นลายน้องหมีแบบน่ารัก ก็อันโหทุกคนเขาให้แบบเยอะมาก อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นเอ่อ Post-it นะคะ ลายน้องหมีอย่างนี้เลย แล้วก็จะเป็นเทปม้วนเล็กนะคะ ทั้งหมด สี่ อันด้วยกันนะคะ จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน น่ารักมาก แล้วก็จะเป็น Post-it คือจะมี Post-it ทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่เลย แล้วก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ อ๋อไม่ใช่กระดาษ เออ กระดาษโน้ต อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตที่แถมมานะคะ ลายคือแบบโอ้ น่ารักมาก แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ เป็นผู้หญิง ทุกคนคือสติกเกอร์เยอะมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันนะคะ ว่าสติกเกอร์เยอะแค่ไหน คือแบบมีเยอะมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นรูป insert ให้ดูนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ม้วนใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นซองละ ห้าสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นซองละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะคุ้มหรือเปล่าเนาะ คือดู เยอะนะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นเทปนะคะ ม้วนเล็ก อันนี้จะเป็นเทปม้วนเล็กสี่ม้วนเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปากกาน่ารักทุกคนดูดิ เป็นน้องน้องอะไรอะ นั่นแหละ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็น คือแบบ ทุกคนดูนี่ อันนี้นะคะจะเป็นสมุดโน้ตนะคะลายเออเขาเรียกว่าอะไรอะจำไม่ได้ ก็จะเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์แน่ๆเลยใช่ นี่นะคะ คือแบบข้างในคือจุกมากทุกคน แล้วก็จะเป็นกระดาษโน้ตหรือเปล่าหรือ Post-it น่าจะเป็น Post-it หรือไม่ก็กระดาษโน้ตนะคะสามอย่างสามชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนคือน่ารักอะข้างในก็มีแบบเฟิร์นว่ามีสิบกว่าใบแล้วจะเป็นอย่างนี้โอ้โหเยอะมากทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตเลยมีประมาณนี้ อันนี้อีกนะคะทุกคนก็จะเป็นคือเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้เลย คือเยอะมากทุกคนจะเป็นแบบลงหน้ายิ้มนะคะ แล้วก็จะเป็นวงกลมสีสีแล้วก็จะมีแบบอะไรประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะติดเป็นชื่อเราดีกว่า เดี๋ยวไปต่อกันที่ร้านที่สองกันเลยนะคะทุกคนก็ร้านที่สองนะคะก็จะเป็นร้านนี้เลยนะคะ mycute dot official นะคะ ก็คือแบบว่า ร้านนี้เป็นแบบกระเป๋านะคะ คือเขาจะเขียนมาให้เป็นแบบกระเป๋าเนาะคือแค่กล่องอะทุกคนดูกล่องดิคือน่ารักมาก มีลายสนูปี้ด้วยนะคะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็แกะกันเลย
นี่ทุกคนน่ารักดูดิ อันเนี้ยจะเป็นแบบกระเป๋าใสๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบอย่างเงี้ยม้วนๆให้ด้วยอ่ะ อันนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน โอ้เดี๋ยวแบบ <laughs> ไม่ออก เดี๋ยวไปเริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระดาษภาพอย่างนี้นะคะ เป็นการ์ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีสีเมจิกนะคะ สอง สองสีนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะทุกคน คือเยอะมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นเทปนะคะ เป็นม้วน เป็นเทปสองม้วนนะคะ มีลายสนูปี้แล้วก็ลายแบบลายน้องหมีนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นเทปแบบอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ลายลีลักคุมะคือน่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตลายน้องหมีลุงอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ ข้างในแบบ อันนี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลย คือลายมันน่ารักมากเลยนะทุกคน แล้วก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ลายน้องเป็ดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อสติกเกอร์อย่างนี้ คือได้สติกเกอร์ก็เยอะมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษอย่างนี้นะคะ สีม่วงด้วยแล้วคือเราชอบสีม่วง อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์รูปยิ้มนะคะ ทั้งหมดสอง สองแผ่นนะคะ แล้วก็จะเป็น โอ้โห สติกเกอร์วงกลมสีสีนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์น้องหมีอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนคือแบบว่าได้สติกเกอร์เยอะมาก สำหรับใครที่ชอบเครื่องเขียนนะคะ ร้านนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบโทนชมพูเลยนะคะ ก็จบไปสำหรับร้านที่สองกันแล้วนะคะต่อไปนะคะชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นจากร้าน care underscore carrot สองห้าหกสาม นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านที่เราสั่งค่อนข้างบ่อยเลย เขาจะขายเป็นพวกกำไลลูกปัดนะคะ แล้วเขาก็จะขายแบบพวกกล่องสุ่มซองสุ่มอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกัน
ว้าว คือเยอะมากทุกคน แล้วนี่ยังมีซองสีน้ำตาลด้านในอีกนะ อ้าว แกะไม่ออกโหทุกคนคือได้มาเยอะมาก จะเป็นซองอย่างนี้นะคะ สองซองด้วยกันเนาะ แล้วก็จะเป็นซองเล็กๆอย่างนี้นะคะ ประมาณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โหซองเล็กแปดซองทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ซองใหญ่ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าซองใหญ่มีแค่สองซองนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มอันนี้ก่อนเลย ว้าว อันนี้นะคะทุกคนน่าจะเป็นสติกเกอร์สามสี่แผ่นนะคะน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ซองที่สองนะคะ ก็จะเป็น อันนี้นะคะ จะเป็นแผ่นมาร์กหน้านะคะ ให้มาทั้งหมดสามแผ่นด้วยกันนะคะ ทุกคนก็คือแบบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นซองเล็กทั้งหมดแปดซองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ ทุกคนอุ้ยทุกคนเขามีลิปให้ด้วยอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลิป for you two นะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาซองเล็กอันที่สองกันเลยอันนี้นะคะจะเป็นกำไลลูกปัดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีดอกดอกเดซี่อย่างนี้ด้วย ต่อไปนะคะก็ซองที่สามโอ้ยทุกคนดูดิกำไลลูกปัดอันนี้น่ารักมากเลย จะเป็นสีขาวแบบโอ้ยน่ารักก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเราใส่ลงใน ไอ จี แน่ๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปลง ไอ จี นะคะ ก็อย่าลืมไป follow IG Fern ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน อุ้ยทุกคนอันนี้จะเป็นแบบโทนขาวดำนะคะ ขาวดำแล้วก็ใสเนาะ ต่อไปนะคะ เอ้ยอุ้ยอันนี้จะเป็นแหวนแบบใสๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะขึ้น insert ไว้ให้ดูนะคะว่าได้อะไรไปบ้างในแต่ละกล่องนะคะ แต่ละร้านเนาะ คือแกะแบบ <laughs> แกะแบบไม่ปานีตเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นหน้ายิ้มนะคะ แบบ สวยอะทุกคน คือมันสวยอะ คือเราส่วนตัวเป็นคนชอบแบบพวกกำไลลูกปัดแล้วก็ของกุ๊กกิ๊กจุกจิกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเฮ้ยแต่อันนี้มันหนาอยู่นะ โห อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบกระดาษโน้ตปะ เป็น Pop up sticker note นะคะ นี่ คือเป็นลายโดนัทน่ารักมาก แล้วก็จะเป็นกระดาษโน้ตอย่างนี้นะคะ แบบเขาให้มาเยอะมากเลยทุกคนแบบ ดูดิ เยอะแบบเยอะเลยอะ โอเคนะคะ แล้วก็จะมาซองสุดท้ายของเราในร้านสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ก็อันนี้นะคะ อุ๊ยทุกคนเป็นยางมัดผม น่ารักอะอุ๊ยคือร้านนี้ของน่ารักเยอะมาก คือจริงๆเขามีแบ่งกำไรค่ะด้วยนะคะ คือแบบปกติเราก็ซื้อซื้อร้านนี้แบบบ่อยนะคะ อันนี้นะคะ ซองสุดท้ายจริงๆ แต่ว่าไม่ได้เป็นซองสุ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่เป็นกระเป๋านะคะ เราซื้อมาอันนี้ราคาหนึ่งร้อยกว่าบาท
ก็ขอแถมถุงผ้าจากร้าน Sweet Sweetie Underscore Official ด้วยนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าน่ารักมาก
นี่นะคะกระเป๋า อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู นี่นะคะก็จะเป็นใบประมาณนี้เลยนะคะ ใส่อะไรได้บ้าง
อันนี้นะคะจะเป็นสมุดฝึกงานของเรานั่นเองนะคะ ใส่ได้ไหม ใส่ได้นะคะ ก็คือแบบสะพายไปเรียนได้
แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะทุกคน กระเป๋าแบบเป็นกระเป๋าเล็กๆข้างในนะคะ ก็คือน่ารัก เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายอินเสิร์ตให้ทุกคนดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างในแต่ละร้านนะคะ แล้วก็ในแต่ละราคาเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดกล่องสุ่มและซองสุ่มจากร้านใน ไอ จี ทั้งหมด สาม ร้านด้วยกันนะคะ ใน สาม ร้านเนี้ยคือเฟิร์นคัดมาแล้วนะคะ ก็แบบว่าบางร้านนะคะก็จะเป็นแบบ เครื่องเขียนเลยนะคะ คือบางร้านก็จะเป็นแบบพวกเครื่องประดับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ จากลูกปัดเป็นเครื่องประดับ D.I.Y นะคะ ก็คือร้านที่เฟิร์นซื้อมาคือถูกมาก ถูกแบบถูกมากๆ คือถูกและน่ารักนะคะ แล้วก็ คือมันใช้ได้จริงแน่ๆนะคะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วย และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ไอ จี แล้วก็ Facebook ของเฟิร์นด้วยนะคะ คือทักมาคุยกันได้นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย